นะนักการเมืองนำเรื่องสถาบันมาโจมตีมาด้อยค่าใช้สภาเป็นเครื่องมือไม่สามารถหาข้อยุติหรือบริหารประเทศได้ พูดในเรื่องแต่การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เรียกร้องเล่นงานสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น จึงเป็นประเด็นร้อนๆนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้หนักนะครับแล้วก็มีการระบุชัดเจนว่า เรื่องของขบวนการล้มเจ้าหรือล้มการปกครองนั้นมีการทำเป็นขบวนการ
พูดถึงครับว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งทำให้เป็นรูปธรรมก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่แค่ในสภาครับแต่หมายถึงเวทีสาธารณะทั่วไปด้วย เพื่อให้การพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเจตนาสุจริตอย่างมีวุฒิภาวะเป็นเรื่องปกติไม่มีการมาจับผิดไม่มีใครมาแฝงตัวหรือใช้กฎหมายในการกลั่นแกล้งรังแกกัน ท่านประธานครับหากไม่มีพื้นที่ปลอดภัยแล้วเรายิ่งใช้ความรุนแรง ยิ่งแช่งชักหักกระดูกสร้างความเกลียดชังผลักให้คนเห็นต่างเป็นศัตรูป้ายสีให้พวกเขาเป็นภัยความมั่นคง การแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ต่างๆที่พวกเราไม่สบายใจก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งรัฐบาลจะปล่อยให้สภาวะแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ท่านประธานครับเราใช้น้ำมันดับไฟไม่ได้ ความรุนแรงไม่เคยแก้ไขความรุนแรงได้ครับท่านประธาน มีแต่จะยิ่งทำให้บานปลาย ผมขอเวลานิดนึงนะครับเนื่องจากมีการประท้วง ทุกความขัดแย้งในโลกใบนี้ล้วนแก้ไขด้วยการพูดคุยและพยายามที่จะเข้าใจกันและในที่สุดก็จะเกิดทางออกที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันอย่างสันติ ด้วยสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ ในหลายวงสนทนาเวลาที่มีการเอ่ยถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ แม้จะเอ่ยด้วยความสุจริตก็ตาม ก็ต้องมีบางคนในวงสนทนามีอากัปกริยาแบบนี้ครับ มันสะท้อนว่าอะไรครับ สะท้อนว่าปัจจุบันการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังกลายเป็นเรื่องต้องห้ามไปแล้ว ซึ่งหากเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งห่างเหินจากประชาชน บั่นทอนแรงยึดเหนี่ยวจิตใจที่สถาบันพระมหากษัตริย์มีต่อประชาชนอย่างที่เคยเป็นมา
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมมีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่ได้เห็นขบวน โดยเฉพาะผมเป็นคนต่างจังหวัด ถ้าเห็นขบวนเสด็จเนี่ยคนต่างจังหวัด จะนั่งลงจอดรถ แล้วก็ลุกก้มลงกราบ นี่คือความสุขของคน ไทย เพราะงั้นผมบอกว่าการรบกวนในกรุงเทพเนี่ยท่านก็ไม่ได้ปิดทุกเลน ปล่อยให้ได้เปิดอีกข้างหนึ่งอยู่ ท่านประธาน
ที่ถูกเอื้อนเอ่ย ผ่านบุคคลสำคัญจำนวนมากแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วย มหาไทยท่านชาดาชัยเศรษฐ์ ที่พูดไปไกลถึงการเนรคุณแผ่นดิน การปลุกปั่นแบบนี้ ที่ผมพูดมาและอยู่ในยติที่ท่านฟังไม่จบเนี่ย เพราะว่าท่านกำลังปลุกปั่นให้สถานการณ์มันร้ายแรงเกินกว่าความเป็นจริงมาก
แต่อันนี้ผมเสียหาย เป็นการชี้จูงทางความคิด ที่ท่านกำลังให้เด็กทำอยู่ที่กำลังทำกันอยู่ที่ว่าความรู้สึก นั่นคือความรู้สึกของคนอกตัญญู มันไม่ใช่ความรู้สึกของคนที่ดีหรอกครับ แต่ประธานอนุญาตได้อย่างไร ประธานต้องมาขอโทษผม ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง ไม่ถูกต้องและไม่เป็นกลาง การที่จะรูปบุคคลไหนออกมาผมไม่ฟ้องครับ
ก็คิดว่าโดยทั่วไปการเอารูปถ่ายนะครับของท่านรัฐมนตรีต่างๆนะครับโดยทั่วไปมันก็ขึ้นได้อยู่แล้วเพราะท่านมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงในสภา ก็ต้องขอบคุณท่านชาดานะครับจริงๆเนี่ยผม สะกิดท่านชาดานะครับบอกว่าท่านจะอยู่นะครับเพื่อท่านจะได้ชี้แจง และผมก็คิดว่าท่านก็มีสิทธิ์ชี้แจงครับ แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึงฮะเพราะว่าผมเองนะครับถ้าท่านฟังการอภิปรายของผม และก็แม้กระทั่งการขึ้นรูปนะครับ ผมคิดว่าเราก็ไม่ได้ปรักปรำครับว่าท่านจะไปอยู่เบื้องหลังไม่มีประโยคจากตรงไหนเลยครับที่เป็นการปรักปรำ
ท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ
นิดเดียวท่านชาดาผมจะจบแล้ว ผมจะจบฟังนิดเดียวผมไม่ได้ปรักปรำอะไรท่านเพิ่ม
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวผมให้ท่านชาดายาวเลยนะครับ
นะครับ นิดเดียวครับผมไม่ได้ปรักปรำอะไรท่านเพิ่มนะครับ
เดี๋ยวผมให้ท่าน เอาให้เขาพูดจบก่อนนะครับเชิญครับ
ผม
ไม่ได้ปักปามเพิ่มแสดงว่าปักปามมาก่อนนี่
แก้ให้ท่านด้วยซ้ำ นิดเดียวท่าน
โอเคครับ
เจตนา
เชิญท่านครับ
มันบ่งบอกถึงการกระทำครับ เจตนามันการกระทำบ่งบอกถึงเจตนาชัดเจน ผมเองเนี่ยผมพยายามวางวันนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเมื่อเช้าได้แสดงจุดยืนในฐานะคนอุทัยธานีก็จบไปแล้วนะครับ แต่ผมว่ากรณีเช่นนี้ มันเป็นกรณีที่ส่อเจตนาที่ไม่ดีครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณรังสิมันต์โรมว่าคุณบอกว่าโยงนึกเส้นนู้นนี้ไม่จริงครับเรื่องนี้ ท่านทำคนเด็กๆก็คิดได้ นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรท่าน นะครับเพราะผมรู้จุดยืนท่านผมก็เข้าใจแต่ผมเข้าใจว่าคนที่พิจารณาเรื่องนี้ ผมไม่ได้พูดถึงเขาผมพูดถึงว่าคนที่พิจารณาเรื่องนี้ ใช้อะไรคิด และมีหลักการอะไรคิด มีตัวหนังสือแล้ววันนี้กำลังอภิปรายเรื่องอะไรญัตติอะไร เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องที่อนุญาต ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับในความรู้สึก ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านทำเหมือนกับว่าคนพวกนี้ หรือคนที่ไม่ถูกต้อง ผมถือว่า เจตนามันชัดเจนแต่คนที่บอกว่าเพราะนั้นนักการเมืองถูกโยง แต่เจตนาท่านกำลังจะบอกว่าผมอยู่เบื้องหลังถ้าผมอยู่เบื้องหลังแล้วสนุกกว่านี้เยอะ ผมบอกได้เลยครับ เรียนด้วยความเคารพครับอย่าทำให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในสภาอีก แล้วผมถือว่า ท่านไม่ใช้สติ ไม่ใช้สติในการพิจารณาการกระทำความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยความรู้สึกของ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกภายใต้จิตใจการยอมรับ ผมฟังท่านแรกที่พูดถึงเรื่องเหตุเรื่องของเสียหายการค้า นั่นแหละครับมันเป็นขบวนการ ที่ผมไม่อยากจะพูดคนไทยทุกคนยอมรับได้ครับจะรอสักเท่าไหร่ มีแผ่นดินอยู่มีแผ่นดินคุ้มกลาหัว
การเมืองความรักเป็นทางออกนะครับการเมืองในแห่งความรักคงไม่ได้หมายความว่า เราจะรักกันทุกคนผมคิดว่าการเมืองแห่งความรักคือ การเมืองที่มีความเข้าอกเข้าใจกันยืนอยู่บนพื้นฐานของความปรารถนาดี ต่อส่วนรวมด้วยกันแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นตรงกันทุกเรื่อง
ตะวัน ยังส่องแสงเมืองบน หัวใจ ทุกคนอยู่ไม่ไหว ขอ ยอดเย้ยทุกอย่างความน้ำลำเค็ญ คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ คืนฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ตะวัน ยังพาย ศรัทธาเย้ยฟ้า
ท่อนฮุกการเมืองโดยแจ็ค ลัสเซล ยืมมือฆ่าคนชำแหละพรรคปากกล้าแต่ขาสั่นซุกตัวอยู่เบื้องหลังผลักดันเด็กเดินหน้ากัดเซาะล้มล้างสถาบันแทนตัวเอง ถึงวันนี้ถ้าใครยังมองไม่ออกว่าประเทศไทยของเรามีพรรคการเมืองอยู่หนึ่งพรรคที่เกลียดชังสถาบันกษัตริย์เข้ากระดูกดำและจ้องจะล้มล้างทำลายอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสก็ต้องบอกว่าเป็นคนไทยที่บ้องตื้นและเบาปัญญามากแต่พรรคการเมืองรวมทั้งสสของพรรคนี้ไม่กล้าเดินหน้าจัดการสิ่งที่ตนเองอยากกำจัดตรงๆก็เลยต้องใช้วิธียืมมือคนอื่นฆ่าและหนึ่งในเหยื่อที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือมาตลอดหลายปีก็คือเหล่าบรรดาเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เปราะบางทางความคิดเด็กที่ขาดการเอาใจใส่เลี้ยงดูจากครอบครัวอย่างถูกวิธี เด็กอยากเด่นอยากดังและเด็กที่มีพื้นฐานทางธรรมที่ต่ำกว่าปกติจะถูกล้างสมองให้ออกมาทิ่มแทงสถาบันที่คนไทยรักแทน ซ้ำยังมีกลุ่มทุนต่างชาติที่อยากเห็นสถาบันกษัตริย์ไทยพังพินาศคอยอัดฉีดเงินหนาๆผ่านคนไทยสันดานชั่วจำนวนหนึ่งให้มาปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่มีพรรคการเมืองพรรคนี้เกิดขึ้นในบ้านเราสังคมไทยมีแต่ความวุ่นวาย เด็กวัยรุ่นวัยเรียนมีนิสัยก้าวร้าวไม่เคารพในกฎกติกาของสังคมโหยหาแต่ความเท่าเทียมจอมปลอมดังที่พรรคการเมืองพรรคนี้ยัดข้อมูลที่ผิดเพี้ยนใส่หัวเด็กให้กล้าทำในสิ่งที่ผิดโดยเฉพาะการยุยงให้เด็กจงเกลียดจงชังสถาบันเบื้องสูงเพื่อที่จะใช้เด็กออกนอกหน้าเป็นพลังขับเคลื่อนให้ตนเองบรรลุเป้าหมาย แต่แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ใครคิดคดทรยศสถาบันอันเป็นที่รักของคนไทยก็จะมีอันเป็นไปเสียทุกรายเด็กวัยรุ่นจำนวนมากรวมถึงสสเร็วๆจากพรรคการเมืองพรรคนี้โดนคดี112นับไม่ถ้วนเด็กจำนวนไม่น้อยก็ต้องติดคุกต้องเสียอนาคตและอีกมากกำลังรอการตัดสินของศาลไม่กี่วันที่ผ่านมาหนึ่งในเด็กสาวที่เคยถูกคดี112และเคยได้รับการช่วยเหลือจากนักการเมืองโรคจิตจากพรรคล้มสถาบันพรรคนี้ได้กระทำการเหิมเกริมหนักกว่าเก่าโดยการขับรถบีบแตรไล่จี้ขบวนเสด็จพฤติกรรมที่เห็นทำให้คนไทยที่รักสถาบันเกินจะทนไหวอีกต่อไปแต่นักการเมืองพรรคนี้แต่ละคนกลับให้สัมภาษณ์ในเชิงเข้าใจที่เด็กกระทำเช่นนั้นไม่มีสักคนที่จะบอกว่าการกระทำเช่นนี้ผิดเปลือยให้เห็นชัดเจนว่าทุกคนในพรรคนี้เป็นกลุ่มคนที่เป็นอันตรายต่อสถาบันไทยอย่างไม่ต้องสงสัย
วันนี้หลังจากที่ตะวันได้ก่อเหตุกับขบวนเสด็จก็เป็นเรื่องไวรัลในโซเชียลมีเดียและเกิดสิ่งที่เรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม มีประชาชนจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครอุทัยธานี ซึ่งอุทัยธานีก็นำโดยชาดา ชัยเศรษฐ์
นี่คือหัวใจคนรักสถาบันนะครับ ที่เรามารวมตัวกันวันนี้ผมเรียนว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนความรู้สึกที่ น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง การกระทำของเด็ก ของบุคคลผู้นั้นไม่เด็กแล้วครับโตแล้ว เป็นการกระทำที่เจตนาแล้วใช้คำพูดว่าประชาชนจะไปทำไมมาขวางผมบอกว่าถ้าประชาชนคนไทยทุกคน พร้อมและเต็มใจที่จะลดติดเพื่อให้ขบวนเสด็จผ่าน แต่ถ้าคุณบอกว่าประชาชนจะไปขบวนเสด็จขวางคุณไปอยู่ประเทศอื่นถ้าหลบขบวนเสด็จไม่ได้ไปอยู่ประเทศอื่นอย่าอยู่เมืองไทย อย่าอยู่เมืองไทย อย่าเนรคุณต่อแผ่นดินการกระทำของบุคคลเหล่านี้ทำมาหลายครั้ง โดนคดีถึง7 คดี ผม ยินดีมากที่ทราบข่าวว่าเมื่อวานถูกจับแล้ว ผมเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนทราบว่าเจ้าหน้าที่ต้องไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินนี้ คนไทยทุกคนที่หัวใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมเชื่อว่าพร้อมที่จะจอดรถไม่ได้จอดหลบให้ใครจอดให้ขบวนเสด็จทุกคนเต็มใจ ผมเรียนพี่น้องครับ การกระทำพฤติกรรมแบบนี้คือเจตนามาก่อกวนไม่ว่าแต่กำลังจะสร้างความร้าวฉานมา ยุ่งกับสถาบันที่เป็นสถาบันหลักของชาติ สิ่งที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต้องทำไปแต่ผมฝากพี่น้องคนอุทัยและคนไทยทั้งชาติว่าต้องบอยคอตบุคคลเหล่านี้ไปซื้อของต้องไม่ขาย สถานศึกษาต้องอบรมใหม่แล้วที่สำคัญ การบอยคอตทางสังคมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะกฎหมายเป็นเรื่องที่ บางครั้งอาจจะดำเนินการทุกอย่างไม่ได้แต่ขอเรียกร้องว่า ใครที่ไปประกันตัวเด็กคนนี้ไว้ต้องเลิกประกัน แล้วคนแบบนี้ต้องเข้าไปสงบจิตสงบใจครับ ไปสงบจิตสงบใจในคุก เพื่อจะได้รู้ว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คืออะไร ผมเรียกร้องว่าใครที่ไปประกันแสดงว่าเราไม่รักคนไทยนะครับต้องอย่าประกันอย่าสังคมกับคนแบบนี้ผมฝากพี่น้องไว้ด้วยว่า บุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่สมควรคบหาสมาคม เป้าหมายเขาใหญ่ครับคนที่อยู่เบื้องหลังคนพวกนี้ เป้าหมายใหญ่คิดทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พยายามที่จะบั่นทอนสร้างความเสื่อมสร้างสิ่งต่างๆพูดปลุกเร้าพี่น้องประชาชนคนไทยต้องมีสติคนไทยต้องรู้จักคิดวันนี้ประเทศไทยนะครับอยู่มาด้วยอะไรครับอยู่มาด้วยสถาบันหลักอยู่ด้วยพระมหากษัตริย์ที่ทำให้คนไทยยังมีความสุขนะครับประเทศเพื่อนบ้านเราไปดูเอาเองนะครับผมเรียนว่า มาตรการทางสังคมต้องเกิดขึ้นกับบุคคลพวกนี้
ก็เดินขบวนที่จุฬาก็มีการเคลื่อนไหว นะครับในขณะที่ โรงเรียนนะครับ เตรียมทหาร แล้วก็จปรนะก็มีการเคลื่อนไหว โดยการให้กำลังใจกับสมเด็จ พระเทพ นะครับในโซเชียลมีเดียก็ให้กำลังใจกับสมเด็จพระเทพ ในขณะที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจในสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลยังคงนำเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงนะครับอ้างว่าจะต้องพูดอ้างว่ามีการปิดปากนะคนก็เลยไม่พอใจก็เลยมีการขับไล่บีบแตรไล่นะครับขบวนเสด็จของสมเด็จพระเทพ
และท้ายที่สุดครับท่านประธานครับ ผมจะไม่พูดก็ไม่ได้ในส่วนของน้องตะวันผมอยากจะชี้ภาพอีกมุมหนึ่ง ในวันที่หลายๆท่านอาจจะตัดสินตัวน้องเขาไปแล้ว ผ่านมุมมองแนวคิดการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไป ในวันนี้ผมถามท่านประธานครับว่ามีใครในห้องนี้ไหมที่ทราบไหมว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วเป็นอย่างไร ผมเพียงแต่อยากชวนทุกท่านครับ ให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตัดสินในตัวน้องเขา จนกว่าจะทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดและเมื่อถึงตรงนั้นแล้วก็แล้วแต่ดุลพินิจของสังคมและกระบวนการยุติธรรม ที่จะตัดสิน และผมขอสรุปยืนยันครับว่า 1. การอารักขาขบวนเสด็จเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความปลอดภัยของสถาบันพระมหากษัตริย์และบุคคลสำคัญ 2. ขอเสนอให้มีการแจ้งหมายกำหนดการปิดถนนล่วงหน้าหากมีการปิดการจราจรเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้เตรียมตัวหากต้องมีเหตุภารกิจสำคัญ 3. ขอให้มีหน่วยงานที่เข้ามาดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดการจราจรเพื่ออารักขาความปลอดภัย และสุดท้าย ขอให้น้องตะวันได้มีโอกาสพิสูจน์ในข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างคลายข้อสงสัยในกระบวนการยุติธรรมและเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยขอบคุณมากครับ
คำพูดของก้าวไกลนะฮะก็คงชัดเจนฮะไม่ว่าจะเป็นชัยธวัฒน์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกนนำคนอื่นๆนะครับ ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับจนเป็นที่มาของชาดาชัยเศรษฐ์แสดงความไม่พอใจ นะครับฟิวขาด ออกมาประกาศชัดเจนว่าการดำเนินการดังกล่าวมีการกระทำเป็นขบวนการ นะครับในการเปลี่ยนแปลงทางความคิด และต้องการล้มเจ้าล้มล้างการปกครอง นะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ ว่าขบวนการล้มเจ้ามีจริงผมพูดมาหลายปีแล้วและผมเรียนยืนยันมาตลอดนะ ว่ากระทำการเป็นขบวนการล้มเจ้า ขบวนการล้มล้างการปกครองเพื่อให้ฝ่ายตัวเองได้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองนะครับสังเกตเห็นอะไรฮะในการที่ตะวันพอไม่รับการประกันตัวร้องเพลงนะฮะของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ตะวัน ดาว สัจจา ยังส่องแสงเมืองบน หัวใจ ทุกคนอยู่ไม่ไหว ขอยอดเย้ยทุกยากความน้ำลำเค็ญ
นะฮะ ขณะเดินทางเลยนะฮะก็ร้องเพลงนี้นะซึ่งแสดงตัวชัดเจนนะว่าเขาไม่ได้ต้องการประชาธิปไตยเพลงนี้เป็นเพลงของ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะที่เคย ก่อสถานการณ์และใช้ความรุนแรงในประเทศไทย นะครับชาดาก็เคลื่อนไหวทุกคนก็เคลื่อนไหวทหารก็เคลื่อนไหวตอนนี้ ลือหึง นะฮะกระแสข่าวการรัฐประหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทหารก็มีการขยับผบ.เหล่าทัพก็มีการรวมตัวกันไปรับผู้นำบางประเทศเกิดขึ้นโอ้โห ขณะเดียวกันกรุงเทพมหานคร ก็มีการประกาศ นะครับที่จะให้มีการ work from home นะครับเป็นเวลา3วันโอ้โหคราวนี้ก็ลือกันใหญ่ว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิวจะมีการประจับตัวแกนนำจับตัวนักการเมืองลือสนั่นหวั่นไหวไปในโซเชียลมีเดีย go so big ไปกันใหญ่ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วในเหตุการณ์ก่อนการรัฐประหารไม่ต่ำกว่า15 ครั้ง นะครับ ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปี 2549 นะฮะ ขออภัยฮะลองล่าสุดและต่อมาเกิดขึ้นในปี 2557 เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้เลยอาการนี้เลย นะฮะนักการเมืองนำเรื่องสถาบันมาโจมตีมาด้อยค่าใช้สภาเป็นเครื่องมือไม่สามารถหาข้อยุติหรือบริหารประเทศได้ พูดในเรื่องแต่การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เรียกร้องเล่นงานสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น จึงเป็นประเด็นร้อนๆนะครับ ที่มีการใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญทำให้ทหารเขายอมรับไม่ได้และตอนนี้ก็จะมีการยึดทรัพย์ทหารตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ประกาศว่ามีการล้มล้างการปกครองเกิดขึ้นจริงและตอนนี้เห็นการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวงกว้าง จับตามองให้ดีนะครับ เรื่องนี้คงตอกย้ำสิ่งที่ผมเรียนมาตลอดว่าการกระทำการล้มล้างการปกครองหรือล้มเจ้านั้นกระทำเป็นขบวนการจากนักการเมืองและพรรคการเมือง นะครับแต่สิ่ง ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือว่า อะไร ก็เกิดขึ้นได้และสถานการณ์ลักษณะเช่นนี้ ไม่ต่างอะไรจาก ก่อนการรัฐประหารเกือบทุกๆครั้งที่ผ่านมาตลอด 92 ปี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชกิจดนตรีคีตกวีอักษรศิลป์ พระดำรงพดุงชาติศาสนา ข้าทรงธรรมทรงธรรมแต่ไหนมา พระคุณนั้นเลิศล้ำค่า หาได้แท้ ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ช่วยหนุนนำไทยให้ไพศาลเป็นธรรมในทั่วเหตุการณ์เทิดพระนามพระองค์ เทพแห่งไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ราชสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี ขอก้มกราบพระเทพแห่งไทยที่เคารพ ขอน้อมนบด้วยจิตมั่นอธิษฐาน ร่วมรักษาประเทศไทยยิ่งยืนนาน ร่วมสืบสานปณิธานเทพสตรี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ราชสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี ขอก้มกราบพระเทพแห่งไทยที่เคารพ ขอน้อมนบด้วยจิตมั่นอธิษฐาน ร่วมรักษาประเทศไทยยิ่งยืนนาน ร่วมสืบสานปณิธานเทพสตรี รักชาติศาสน์กษัตริย์ ด้วยภักดี แม้ต้องพลีชีพไว้ ใน แผ่นดิน